ครับ สวัสดีครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการ กัดงานในร่องของอาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัว L ตัวนี้ครับ หรือว่าเป็นร่องแบบเป็น พวกกัด airvent หรือว่าตัว runner นะครับ ของโมนนะครับ เราจะทำตามรูปตรงนี้นะครับ ที่ให้เป็น toolpath แบบนี้ โอเคครับงั้นเราลองมาทำดูครับ ก็ อันดับแรกก็เข้าไปที่ตัว procedure นะครับ เราใช้คำสั่งของตัว surface แล้วก็ไป ไปที่ profile แล้วก็เลือกเส้นว่าเป็นเส้นเปิดหรือเส้นปิดนะครับ อันนี้เป็นเปิด เส้นของตัวที่เปิด หลังจากนั้น ผมก็ไปเลือก โอเค เลือกเส้นนี้ อันนี้เป็น tool on นะครับ ต้อง tool on เท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากที่ได้ contour เรียบร้อยแล้ว โดยการสตาร์ทตั้งแต่ตรงนี้จนถึงนี่ อันนี้เราก็เลือก Surface โอเค Surface ก็คือก็เลือกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปดูที่ tool เราก็ใช้เป็นโอเค เบอร์2นะครับ diameter 2แล้วก็ตัวนี้ในแอปพลิเคชันตัวนี้ต้องใส่0นะครับใส่ค่า0ทั้งคู่ plane ให้ยกสัก10 มิลก็พอ หลังจากนั้นเราเปลี่ยน down step ลงทีละเท่าไหร่ แล้วใช้อ้างอิงโดยที่ใช้เรื่องของ Surface Offset ให้ move ขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนจากจุดด้านล่างนี้ จนถึงเส้นตัวนี้คือตัวนี้คือระยะ 1.5 นะครับ ก็คือความสูงของตรงนี้ถึงนี่ แล้วกิน depth ลงไปทีละ 0.1 หลังจากนั้นลอง คำนวณดูนะครับ ให้ execute คำนวณ ครับ คราวนี้เราก็จะได้ toolpath ตามที่เราต้องการ เรียบร้อยแล้วครับ เราลองมาดู Navigator ลองดู Simulate มันอีกที โอเค ตามที่เราต้องการเลย โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ